สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์อากิโตะตอนที่สามซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อว่าแปลงร่างตัดภาพมาที่อากิโตะที่สู้กับ จี ทรี อย่างหนักหน่วงและพอจะจัดการก็เกิดอาการสับสนซึ่ง จี ทรี นั้นก็ทนไม่ไหวแล้วก็สลบไปอากิโตะเลยกลับร่างเป็นโชอิจิพร้อมกับความสงสัยแล้วก็รีบกลับไปแต่ว่ารถนั้นก็ล้มมานะที่มาเห็นนั้นก็ช่วยไว้ตัดภาพมาที่บ้านโชอิจินั้นยังหลับอยู่โดยที่ไม่ลุกออกจากเตียงเลยตัดภาพมาที่กรมตำรวจที่ประชุมกันอยู่สรุปง่ายๆตอนนี้นั้นต้องรีบซ่อมและปรับปรุงระบบ จี ทรี ให้เสร็จโดยเร็วทั้งสองก็ออกมาตัดภาพมาที่โรงพยาบาลดูเหมือนว่าเรียวนั้นจะหายตัวไปและตอนนี้เรียวกำลังเดินขึ้นบันไดอยู่ตัดภาพมาที่แผนกทั้งสามก็คุยกันเอาง่ายๆนะชุด จี ทรี นั้นต้องซ่อมแซมอย่างหนักหน่วงซึ่งมีชีวิตที่เหมือนคูกะพวกอันโนนั้นเรียกว่าอากิโตะและคุณโอซาวะนั้นก็ให้จัดการไปเลยอ้อแล้วก็อย่าไปเชื่อใจโฮโจมากเท่าไหร่เพราะเขาได้รับเลือกให้ใส่ชุด จี ทรี ก่อนที่เขาว่าแต่ว่าตอนนี้ฮิคาวะนั้นเป็นคนใส่อยู่ตัดภาพมาที่เครื่องหมุนและมันก็ยุบลงไปและการเจาะระบบนั้นก็ผ่านไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัดภาพมาที่งานก่อสร้างที่เห็นนิ้วมนุษย์และมันก็กลายเป็นมือมนุษย์ซึ่งมีอันโนหลบอยู่พวกตำรวจก็มาและมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับญาติแต่ว่าพวกเขานั้นกลับเสียไปตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนแล้วเลยอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์คนเดียวตัดภาพมาที่โชอิจิและมานะก็มาทั้งสองก็คุยกันแล้วอาจารย์ก็มาเพราะว่าจะให้แบ่งกันทำงานบ้านโดยให้ไทจิคือไอ้น้องชายนั่นแหละทำความสะอาดส่วนมานะก็ซักผ้าแล้วอาจารย์นั้นก็จะทำอาหารตัดภาพมาที่ฮิคาวะที่มายังอพาร์ตเมนต์แล้วเจอกับกล่องใบหนึ่งเข้าตัดภาพมาที่บ้านและดูเหมือนว่าการทำความสะอาดนั้นจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วไฟก็ไหม้แต่ว่าโชอิจินั้นก็มาดับไว้ได้ทันตัดภาพมาที่ฮิคาวะที่มาเจอกับขวดแก้วและในนั้นก็มีเหรียญอยู่ตัดภาพมาที่โชอิจิที่ทำความสะอาดบ้านตัดภาพมาที่มหาวิทยาลัยเรียวนั้นได้ฝากใบลาออกแล้วโคนั้นก็ได้วิ่งไปซึ่งเรียวนั้นก็แอบอยู่และในขณะเดียวกันไอ้เจ้าเครื่องหมุนก็ยุบลงและถอดรหัสได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเรียวนั้นก็ปวดท้องแล้วก็มีแสงออกมาตัดภาพมาที่โชอิจิกับมานะที่คุยกันซึ่งโชอิจิจะปกป้องที่ที่ทุกคนควรอยู่และมานะก็จากไปตัดภาพมาที่แผนกฮิคาวะนั้นก็ให้ดูขวดแก้วซึ่งมันนั้นไม่สามารถใส่เหรียญลงไปในขวดได้เช่นเดียวกับภาพภาพนี้และถ้าผู้เคราะห์ร้ายทำแบบนี้ได้โดยเป็นแค่เรื่องธรรมดาคุณโอซาวะเลยโทรหาอาจารย์ที่เรียนตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยซึ่งก็คืออาจารย์นี่เองนะครับผมตัดภาพมาที่พวกอันโนที่จับตาดูคนคนหนึ่งอยู่แล้วสองแม่ลูกก็มาแต่ว่าก็เห็นภาพนี้เข้าเลยวิ่งหนีไปแล้วไอ้นี่ก็ไปหลบแต่ว่ามันก็โผล่มาจากข้างหลังและโชอิจิที่รู้ก็รีบซิ่งมอไซค์ออกไปมานั้นก็เห็นแล้วก็จะตามไปส่วนที่เขาว่านั้นก็ได้รับข่าวก็เลยไปซึ่ง จี ทรี นั้นยังซ่อมไม่เสร็จทีส่วนไอ้เจ้าเครื่องหมุนนี่อันตรงกลางมันก็ยุบลงไปซึ่งตอนนี้ก็ถอดรหัสได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัดภาพมาที่โชอิจิที่มาแล้วมานะก็ตามมาและในขณะเดียวกันโชอิจิก็กำลังต่อสู้กับพวกอันโนอยู่เลยตั้งหลักพร้อมกับแปลงร่างใช่มานะก็แอบดูอยู่เหมือนกันแต่ว่าอากิโตะนั้นก็โดนรุมบอกไว้แล้วก็หลุดมาได้ เลยใช้หลังเต่าส้มกระโดดไปแล้วเผลอเตะไปโดนหลังเต่าเทาแต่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 มันไม่ตาย ตัดภาพไม่ได้ที่เขาว่าที่รีบเสี่ยงมายังที่เกิดเหตุส่วนตอนนี้สถานที่วิจัยไอ้เจ้าเครื่องหมุนก็เปิดออกพร้อมทั้งมีอะไรบางอย่างออกมาด้วยก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ก็ครับที่ว่าเกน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